ผมต่อให้เดือนนึงนะครับ
ครับ
จะเรียบร้อยไหมเรื่องศพเนี่ยในสิบห้าวันจัดเรียบร้อยได้ไหม
เออ อ่า
เนี่ยเผาให้หมดได้ไหมทำพิธีกรรมให้เขาเรียบร้อยเนี่ยทำได้ไหม
อ่า อ่า อ่า
บรรจุโลงเข้าไปทำฌาปนกิจได้ไหม
อืมโอ้โห
พี่น้องภาคใต้ต้องจดต้องจำนะครับว่า เราอย่า ทำให้การเมืองกาลีนี้มีอำนาจในบ้านเมือง
อืม
ดาวเดือนดินฟ้าจะอาเพศเกิดเหตุวิปริตทุกทิศาเนี่ยภาคใต้สงขลาอย่างนี้เหตุวิปริตแน่นอน
ครับ แหม
กระทั่งคนตายไม่มีโลงใส่ศพเนี่ยมันน่าน่าอนาถไหมครับ
ครับ
บ้านช่องพังพินาศหมดแล้วไม่มีใครช่วยเหลือเนี่ย
อืมอืม
แล้วเราจะเชื่อมาใครต่อไปเนี่ย
อ่า
แล้วอีกเส้นหนึ่งก็จากเวียดนามเข้ามาเขมรเขมรก็ไปไปมาเลเซียอีก
อืม
มันไม่ต้องพึ่งประเทศไทยแล้วนะครับท่านประเทศไทยเราที่เป็นแลนด์ลิงก์ดีๆไอ้ ไอ้คลองกากคลองไทยที่จะเป็นทรัพยากรล้ำค่าของชาติวันนี้ก็ไร้ค่าไปแล้วแล้วใครทำล่ะครับ
อืม อืม
ก็ไอ้พรรคนักการเมืองสายตาสั้นโง่เขลาเบาปัญญาเนี่ยทำ
อืม
ประเทศไทยเราเนี่ยสูญเสียศักยภาพมากมาย จากประเทศแลนด์ลิงก์กลายเป็นประเทศแลนด์ล็อกติดต่อใครไม่ได้ น่าอนาจใจไหมล่ะครับ
น่าอนาจใจครับโอ้โห แล้วตอนนี้นะครับ ประเทศก็กำลังสงครามอยู่น้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยป่านนี้บอกสิบห้าวันจะคืนยังไม่คืนเลยสงครามกับเขมรตอนนี้ถือว่าสงครามแล้วนะครับเพราะบกเรืออากาศไปพร้อมกันแล้วทหารเรือเมื่อเช้าบุกเข้าไปแล้วครับก็บุกเข้าไปที่จังหวัดตราดแล้วมันเท่ากับสงครามแล้วก็ยังมาหาเสียงกันอยู่นั่นมันอะไรกันท่านไพศาลฮะ
เนี่ยโบราณเขาถึงบอกว่าเมื่อกาลีกินเมืองนะครับดาวเดือนดินฟ้าก็อาเพศจะเกิดเหตุ วิปริตทุกทิศาเนี่ยมันใช่ไหมล่ะครับนี่เป็นคำพยากรณ์เป็นคำกล่าวมาแต่โบราณแล้ว
เออ
ถ้าพวกกาลีกินเมืองนะครับดาวเดือนดินฟ้าก็อาเพศเกิดเหตุวิปริตทุกทิศาวันนี้วิปริตไหมครับ
ครับ
สงขลาหาดใหญ่น้ำไม่ท่วมมาสามสิบปีนับแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาไปแก้ไขด้วยพระองค์เองนะน้ำไม่ท่วม แล้วอยู่ๆมันท่วมขึ้นมาใหญ่ น้ำเทมาจากฟากฟ้าเพราะลมหนาวตีกระหน่ำเข้ามาน้ำบนฟ้าไปไหนไม่ได้เลยเทลงน้ำทะเลก็หนุนเข้ามา นี่เพราะดาวเดือนดินฟ้าอาเพศใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โรคภัยไข้เจ็บตรงนี้โรคสารพัดโรคเกิดขึ้น
โอ้โห
สงครามก็มาเกิดอีก
ครับ
นี่ความหนาวกำลังจะมาอีกนะครับ
ใช่ครับ
ปีนี้ระวังให้ดีนะครับพี่น้องทางเหนือทางอีสานระวังจะหนาวตายกัน
อุ้ย
เพราะตอนนี้ที่มองโกลนี่ลบสามสี่สิบแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วลมหนาวนั่นแหละมันจะพัดลงมาจากทางเหนือตอนนี้มันกำลังคืบคลานเข้ามาแล้ว
อืม
พี่น้องทางเหนือทางอีสานเตรียมเครื่อง รักทำความอบอุ่นให้ร่างกายได้แล้วนะครับเดี๋ยวเผลอนอนแข็งตายอยู่ระวังให้ดี
โอ้ โอ้
เนี่ยดาวเดือนดินฟ้าอาเพศจะเกิดเหตุวิปริตทุกทิศาอยู่ๆชายแดนเขมรนะครับคนไทยไม่เคยต้องลี้ภัยมากครับอพยพหลบภัยตั้งสี่แสนคนอย่างนี้ต้องมาเกิดเหตุเห็นไหมครับแล้วเขมรชาติเล็กๆเนี่ย เป็นชาติที่สมเด็จพระเจ้าเอาตัดหัวเอาตีนน้ำเอาเอาน้ำเอาเลือดหัวมาล้างตีนน่ะ
ครับ
วันนี้มันข่มเหงยำเยงเราถึงขนาดนี้มันกระทืบเราแล้วมันยังไปด่าเราว่าเรารังแกมันอีกแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงแบะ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 กันอยู่
อื
เพราะอะไรเพราะนักการเมืองเนี่ยมันถูกแบล็กเมย์ เห็นไหมครับพอขยับ ปะทะนิดเดียวมันเอารูปออกมาแฉ สะเทือนสะท้านกันไปทั้งประเทศ
โอ้โห
และไม่เพียงเขมรแบล็กเมย์นะครับฝรั่งก็แบล็กเมย์
เออ
เห็นไหมที่เอารูปมาแฉนี่นะครับ
ครับ
มันมีมากกว่านั้นอีกครับเพราะนี่แหละคือเราทำอะไรไม่ได้ ก็ถึงบอกว่าเมื่อยามกาลีกินเมืองเนี่ย บ้านดาวเดือนดินฟ้าก็อาเพศเกิดเหตุวิปริตทุกทิศา ตอนเช้าๆนะครับใครรู้เรียนรู้เรื่องดาวดูนะครับที่ทางสามสิบสามองศาทางฟากฟ้าด้านตะวันออกเนี่ย ดาวประจำเมืองเราเป็นยังไงดูนะครับเหลือเล็กกระจิ๋วดิ๋วนิดเดียว
อ๋อ
แล้วก็แสงเศร้าหมองเหมือนคนป่วยหนัก
อืม โอ้โหนี่แย่เลยนะครับแหมแล้วก็เออ ดาวพุธยังเข้าเรือนมรณะของดวงเมืองอีกโอ้โหมันจะไปกันใหญ่แล้วต้องต้อง
มีแต่ข่าวร้ายครับช่วงนี้จะมีแต่ข่าวร้ายไม่มีข่าวดี
ครับ อ่ะ โอ้ โอ้โห แหมน่าเสียดายนะครับอาเซียนเนี่ยพอพันเอกถนัดคอมันเป็นคนตั้งเลยนะครับท่านไพศาลจำได้ไหมครับเป็นคนตั้งอาเซียนเลยนะครับ
ไทยนี่เป็นผู้นำอาเซียนมาตลอดนะครับเป็นผู้นำเป็นผู้ก่อตั้งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเป็นหนึ่งในผู้นำเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจการพัฒนาทุกอย่างด้านต่างประเทศวันนี้อยู่บ๊วยล่าสุดครับ
ครับ อืม อืม
ไปประชุมต่างประเทศสู้ลาวได้ไหมครับไม่ได้
<laughs> เออ
แล้วเขมรไม่ต้องเทียบกับมันเลยครับมันเนี่ยโอ้ย
ครับ
มันไปฟ้องไทยทุกประเทศที่ไหนมีการประชุมในโลกเดี๋ยวมันไปหมด
อืม
ไอ้เราล่ะครับ แล้วเรายังตัดสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศต่างๆมากมายไม่ต้องมากหรอกครับ
อืม
ตอนที่เขาชุมนุมใหญ่กันประชุมกันที่ ที่ปักกิ่งนะครับในโอกาสฉลองแปดสิบปีชัยชนะสงครามต่อต้านญี่ปุ่นของจีนเนี่ยทุกประเทศเข้าไปกันหมดเลยครับประมุขประเทศเนี่ยเขมรมันยังส่งฮุนมาเนตส่งกษัตริย์มันไป
เออ
ประเทศไทยไม่มีใครไปสักคนหนึ่ง
เออ
เนี่ยเพราะการต่อต้านจีนมันต่อต้านจนบ้าบอคอแตกไปแล้วนะครับ
อืม
เชื่อไหมว่าประเทศไทยนี่เคยคว่ำบาตรจีน
ไม่น่าจะ
คว่ำบาตรในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวไม่ส่งผู้ใหญ่ไปเลยแม้แต่คนเดียว
โอ้โหอย่างนั้นเลยครับ
โชคดีคราวนั้นได้อาศัยพระบารมี
อ่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเป็นผู้แทนพระองค์ไปร่วมเลยพอกู้หน้ากู้ตาประเทศไทยได้บ้าง
อืม
ไม่เนี่ยอย่างนี้นะครับแล้วมันจะยังไงนะ
อ๋อ อืม
เนี่ยใครไปทำความชิบหายอันนี้ไว้นะครับ
อืม
ทำไมเราต้องต่อต้านจีน
อืม
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเตือนไว้ตั้งนานเนี่ยสร้างอนุสาวรีย์ให้สอนเตือนใจอยู่ไม่ไปรู้จักดูกันบ้าง
อืม
ทำไมต้องต่อต้านรัสเซีย
เออ
วันนี้ประเทศไทยเราต่อต้านจีนเต็มเหนียวต่อต้านรัสเซียอย่างรุนแรงนะครับท่านทูตรัสเซียโวยวายอยู่นี่ดีว่าไม่กี่วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าทรงนำคณะนักเรียนนายร้อยจปรไปเยี่ยมสถานทูตรัสเซียเป็นครั้งแรก นี่คือสัญญาณที่พวกนักการเมืองมึงฟังกันบ้างหรือเปล่ามึงดูกันบ้างหรือเปล่า
อ๋อ เออ
แล้วยังจะต่อต้านเขาเนี่ยคุณต่อต้านรัสเซียคุณได้อะไร
อืม
เมื่อครั้งที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทหารต่อยูเครนไทยเป็นประเทศที่ลงมติประณามเขานะครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วเออใช่ใช่ฮะเขาไม่โกรธก็ดีแล้วนะครับเนี่ยโอ้โห
แล้วตอนนี้ต่อต้านคว่ำบาตรเขาทุกรูปแบบ
เออ
เราเป็นขี้ข้าใครเลยครับถึงต้องไปตามคว่ำบาตรรัสเซียรัสเซียมาทำอะไรเราเจ็บช้ำน้ำใจเหรอ
เออ อืม
แล้วไปคว่ำบาตรเขาเนี่ยแล้วไปที่ไปต่อต้านจีนตอนนี้จีนมาทำอะไรให้เรา
อืม
แล้วมันสร้างข่าวจีนเทามาสร้างข่าวจีนยึดประเทศไทยมณฑลไทกัวอะไรเนี่ยนี่เป็นวาทกรรมที่เหมือนกับวาดรูปประธานเหมาเป็นยักษ์กลืนโลกในสมัย
อืม
คอมมิวนิสต์นั่นแหละครับ
อืม
นี่มันก็กลับมาอีกแล้ว
แฟนถามท่านไพศาลว่าน้ำมันรัสเซียก็ราคาถูกน้ำมันอิหร่านก็ราคาถูกแล้วทำไมเราไม่ซื้อจากราคาถูกต้องไปซื้อราคาแพงครับไอ้เหี้ยมันด่ามาด้วยเลย
ก็เพราะเราอยู่ในขบวนการไปคว่ำบาตรเขาไงครับ
อ่า
เราเป็นทาสฝรั่งเขาจูงมือให้ไปคว่ำบาตรใครเราก็ไปคว่ำบาตรเขาหมด
อืม
แล้วมันกงการอะไร
อืม
ใครจะคว่ำบาตรใครก็เป็นเรื่องคนนั้นนี่ครับแล้วทำไมเราต้องเป็นสมุนบริวาร ห้อยตามเข้าไปคว่ำบาตรเขาคว่ำบาตรรัสเซียก็ไปคว่ำบาตรรัสเซียด้วยเขาคว่ำบาตรอิหร่านก็คว่ำบาตรอิหร่านด้วย
อืม อืม
เขาคว่ำบาตรเกาหลีเหนือก็ไปคว่ำบาตรเกาหลีเหนือด้วยบ้าหรือเปล่า
เออ
แล้วคุณจะบอกว่าคุณเป็นประเทศ เอกราชอันนี้เป็นเมืองขึ้น
เออใช่เลยครับเนี่ยเหมือนเราเป็นเมืองขึ้นเลยนะครับ จีนก็ดีกับเรารัสเซียเนี่ยโอ้โหสมัยรัชกาลที่ห้าช่วยประเทศไทยไว้เยอะนะครับไม่งั้นเรายุ่งนะท่านไพศาล
ในสงครามโลกครั้งที่สองถ้าจีนรัสเซียมาช่วยเราเป็นเมืองขึ้นเข้าไปแล้วนะครับ
เออ
ไปอวดดีไปประกาศศักดา เข้าข้างพันธมิตร
เออ
เข้าข้างญี่ปุ่นทำสงครามกับพันธมิตรแล้วก็แพ้สงคราม
เออ
เขามีมติให้ปลดอาวุธประเทศไทยแล้วนะครับให้จีนเป็นผู้ปลด
ครับ ฮะ
แต่ด้วยการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ของจีนและรัสเซียเราจึงพ้นสถานะผู้แพ้สงครามเป็นฝ่ายชนะสงครามได้
อืม
ไอ้พวกฝรั่งมันก็ช่วยเรานะแต่มันเรียกค่าช่วยเหลือเราต้องจ่ายเงินให้มันค่าค่าช่วยเหลือเนี่ยคนละกี่ล้านล้านเหรียญแหละครับต้องใช้ไปกี่ล้านตัน
โอ้โหป ป ปฏิกรสงครามมาโดนไปจมเลยครับท่านไพศาล
นั่นแหละครับ
ช่วงนั้นล่ะโอ้โห
แล้วคุณก็ยังไปคบไปจงรักภักดีกับไอ้พวกนี้อยู่ได้บ้าหรือเปล่า
อืม เออ
ประเทศไทยเราต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศ
ครับ
แต่ไม่จำเป็นต้องทำตัวเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งครับ
อืม
วันนี้เนี่ย คุณทำตัวเป็นเมืองขึ้นฝรั่ง และเป็นลูกไม้ลูกมือและลูกตีนให้ฝรั่งในการเหยียบหน้าประเทศมหาอำนาจอื่นในโลก
อืม อืม
ทั้งที่เขาเป็นมิตรกับเราเนี่ยจันไรไหมล่ะครับ
อืม โอ้เห็นด้วยเลยครับ
แล้วนี่เลยบอกว่าต่างประเทศคุณเก่ง
เออ
ขี้ข้า
เออใช่เลยครับแฟนท่านไพศาลเลยนะครับนี่แฟนท่านไพศาลเลยส่งมาบอกว่าเป็นคนท่านไพศาลเป็นคนระโนดสงขลาสงขลาเนี่ยหาดใหญ่กับสงขลาโดนหนักขนาดนี้บอกสิบห้าวันฟื้นเนี่ยไม่มีทางฟื้นเลยขยะเต็มไปหมดเลยถามท่านไพศาลว่าทำไมท่านไพศาลไม่ จัดการบอกให้จ้างคนไปเลยบอกรัฐบาลให้ทำให้หน่อยไม่ใช่ว่ายอกแยกเอาอสไปไปนั่งกินข้าว คนสงขลาบอกไพศาลช่วยหน่อย
วันนี้นะครับก็มีแต่ท่านรองนายกธรรมนัสที่ไปปักหลักทั้งวันทั้งคืนอยู่ที่นั่นนะครับก็ได้ใจชาวบ้านนะครับ
ครับ ฮะ
อยู่อย่างน้อยก็ช่วยจริงทำจริง
อ่า
แต่ว่า ในภาพรัฐบาลโดยรวมนะครับคุณไร้เดียงสามาก ยามที่ประเทศยามที่คนใต้ต้องการช่วยชีวิตคุณกลับไปหาน้ำไปแจกไปถ่ายรูปไปผัดข้าว
เออ
เลยทำให้คนตายมหาศาลวันนี้ตายเท่าไหร่คุณยังไม่กล้าบอกจำนวนเลย
เออ เออ
บอกครับเจ็ดคนแปดคนร้อยยี่สิบคนร้อยสี่สิบคนในขณะที่ในพื้นที่นะครับเฉพาะบางมัสยิดก็ฝังศพไปแล้วร้อยกว่าคน
เออ ครับ
มีข่าวล่ำลือนะครับว่าตายเขาเนี่ยพันเก้าร้อยคน
โอ้โห
แล้วถึงวันนี้น้ำท่วมใหญ่ไปกี่วันแล้วนะครับจำนวนคนตายเนี่ยยอมรับแถลงหรือยังยังไม่แถลง
เออ
แค่จำนวนคนตายเท่าไหร่คุณยังแถลงไม่ได้เลยและประชาชนจะไปเชื่ออะไรครับการเมืองแบบนี้
พวกคนที่เขาติดเตียงเขาไม่ได้เขาก็ไม่ได้ไปแจ้งนะครับว่าเขาตายเพราะน้ำท่วม
ครับ นอกจากนั้นนะครับ
ฮะ
ศพเนี่ยไม่มีไม่มีโลงใส่ไม่มีที่ฝังที่เผานะครับเพราะทางใต้เนี่ยเขาไม่มีต่อโลงเก็บไว้หรอก
อ่า ครับ
ใครตายศพหนึ่งก็ต่อโลงโลงหนึ่งทีนี้พอตายเป็นพันๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีโลงใส่ต้องเอาศพนี่นะครับไปซุกใส่ไว้ในตู้คอนเทนเนอร์ตอนนี้ก็เหม็นคลุ้งทั้งเมืองแล้วนะครับ
โอ
แล้วญาติพี่น้องไม่รู้ศพญาติพี่น้องเนี่ยไปวิ่งตามนี้จ้าละวันวิ่งหาศพกันเนี่ยแล้วทำไมรัฐบาลคุณไม่ทำให้เรียบร้อยอันนี้แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนี้กี่วันแล้วครับ
้ เออ สิบวันแล้วครับ
ยังไม่รู้ว่าจำนวนตายกี่ศพและเป็นใครบ้างอยู่ที่ไหนนะครับ
เออ
ผมถึงบอกเทียบไม่ได้กับเมื่อครั้งสึนามิทักษิณก็จัดการได้งดงามรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าเยอะ
เออ
แล้วยังไปด่าทักษิณกันอยู่นั่นแหละ
อืม เออโอ้โหแต่ว่า
นอกจากนั้นนะครับพอน้ำลดไปแล้วเนี่ยมันต้องสู่สถานการณ์ที่ช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำกินตอนนี้คุณระดมไปเต็มที่ได้เลยนี่สองแล้ว
อืม ครับ
สามคืออะไรต้องเคลียร์พื้นที่ครับ
ครับ
วันนี้ตามถนนหนทางนะครับบ้านช่องน้ำท่วมหมดข้าวของเสียหายหมดรถลาเต็มถนนหมดบนถนนโคลนเข้ามาอยู่เนี่ยเป็นคืบ
โอ้โห
แล้วเราบอกว่าให้ชาวบ้านเนี่ยใครเป็นเจ้าของรถให้เอาออกไปเขาก็ด่าแม่เอาด้วยครับ เพราะชาวบ้านมันจะมาแบกรถขึ้นแบกกลับบ้านได้ที่ไหนล่ะครับ
ครับ
มันต้องมีรถมายกมาลากไป
โอ้โห
แล้วรถยกรถลากนั้นจะเอามาจากไหน
อ๋อ
อู่ซ่อมรถทั้งสงขลาหาดใหญ่น้ำท่วมหมดครับไอ้อู่ซ่อมเนี่ยก็ไม่มีปัญญาจะซ่อมรถได้อีกต่อไป
อ๋อ
ไอ้รถยกรถลากมัน มันจึงไม่มีทางที่จะย้ายรถได้เลยครับเต็มเมืองอยู่งั้นน่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วนี่กี่วันแล้วล่ะครับ
ครับ